ตุ้ยคัก สองหน่อ
คักอีหลี สบายดีท่านผู้ชม นี่กะสาวผู้ไทพามาหาหน่อไม้คือเก่ามื้อนี้กะ มาตอนแรกกะเห็นไปแล้วดอกหนึ่ง ใหญ่ ใหญ่จังน้อยเห็นแต่ปลายนะ ขุดเอาเลยบัดนี้ ใหญ่แค่นี้เนาะ ใหญ่เติบใด อ่อนคักดี สับ บักใหญ่ ถมก่อน เป๊ะๆ เนาะ บัดนี้ จะออกแท้ ขุดเบิ่งก่อน ไป ก่อนนี้เลย น้อยจังเยอะเนาะ ตัวนี้ก็เห็นแต่ปลายนะ มาทางนี้บัดนี้ อ่อนคักมาคักเนาะ ไปถมก่อน เป๊ะๆ แบบนี้นะ เขียวลึก แม่นบ่ ตัวนี้ก็หน่อไม้ โอ้ย แม่น ป้า ดุนเอ้อจนว่าจะเป็นอันอื่น ไม้หนีบได้นี่นะ ตัวนี้ก็หนีบ
มีนะ
สูตรตัวน้อย
น้อยบ่
ได้สอง คักเลย เบิ่งก็ถมก่อน ก็สิน้อย ตัวน้อยถม เป๊ะๆ เนาะ ไอ้หนัง ไป ไปแต่ สับไปสับดุนเนาะ ได้ครับพี่ สับช่วยอยู่ ทุบๆ ก่อนมัน คันเฮาถมนะ เห็นว่ามันอ้อโลด เฮาถม ที่เฮาถม มัน
ตุ้ยคัก
นี่บ่สับกันยากเลย สับเข้ามา
สองหน่อ
คักอีหลี นี่เป็น
นี่ก็พากันมาหาหน่อไม้ แต่บ้านเพิ่น
จับมันเฮาก็เฮาเนาะเสียมเนี่ย ถุมก่อน นี่เขากุกมาป่าย มัน ฝนตกเสื้อละพัดซึ่ง ใช้ละกุก กุกบอก นี่ปลายเนาะ จุดปีเล็บเช็บเนาะขึ้นเอาไม้เนาะมันนั่นนะ แล้วก็ถมบนนี้ก็ เน้นบนนี้นะ เน้นละเนาะ ทางเนาะ ไปอีก อยู่ในไหนอีกนี่พวกอยู่ในไหนพวก ชาวบ้านนี่กะ <laughs> ยันหลงกัน เก็บมาเด้อ
สองหน่อบ่
สามผู้ได้พอ
ปาโถ
หมายเลย เห็นมันอันนั้นเด้ แล้วมีสี่อีก
เข้าไปเบิ่งใกล้ๆก่อน
นี่ฮะอันนี้ นี่บ่ อยากจะดู คักอะไรตัวนี้ดีเห็นอะไร ต้องซับตัวนี้ก่อน
สับยำมัน
สับเนี่ยเอามาตีนี่ สับหืบนี่เลย สะหลายนี่ สะถุมนะ ได้สาม เบื้องละสงสัยบ่นะ คือที่นี่เตะเหิบอยู่ ตอนเสียมไปก่อน ดีแม่นอันนี้ นี่เห็นบ่
สงสัยเนาะ สงสัยจนเห็น คุณท่านผู้ชม เห็นแต่ปลายมันนะ
ตัวไหนคุณ มีอยู่แต่ น้อง มีน้องบ่ ไปอีกอันหนึ่ง ไป มาถมก่อน พอจะถมก็เบิ่งน้องมันก่อน มาถึงน้อง นี่ก็ถม เฮา ป้าที่ปากคัก
ขาวงามเนาะ
ทุบก็ทุบก็ อันนี้ทุบเม็ด เป๊ะๆ แบบนี้ ตัวเขียวเลย
นั่นบ่
นี่ถุงบ่ เขียวถุงก่อน ได้สองด้วยก่อนนะเนาะ ขาวกับ ตัว
ขาวกับเขียว
เขียว ไป
เหลืองหอยเนาะ
คักอะไรถมก่อน
ยับขึ้นยับขึ้นยับขึ้น
ขาวคักอะไร อ่อนอ่อน มาถมก่อน มีน้องบ่ เจ็บเจ็บ เจ็บมันยัง น้ำเอาอีก ไป
ได้สาวผู้ไทย ผลงานมาเนี่ย
งามมัน ว่าสิไปได้มันนี่เนาะได้เต็มกระเป๋าคือเก่า ชาวบ้านกับมันนี่ได้อยู่10 คนเนาะพอมามันนี่
สะบ้านพอสะบ้านหลายขนาด แบบ เขาก็ชวนกันออกมาหาอยู่หากินนะ ตามภาษา คนอยู่ในหมู่บ้านนะเนาะชวนกันไปเป็นหมู่เป็นคู่
ไปเป็นหมู่เป็นคู่แบบนั้น
เช็ดความ มันจะม่วนนะว่าซั่นซะ
แบบก็เจ้าเอิ้นกันแบบกระทึกเลยนะมันนี่บ่ได้เหงาเลยมันนี่
ถ้าเฮาตอนแรกก็คิดว่าโอ้บ่ได้แล้วหน่อไม้มันนี่คนหลายเด้ แต่ว่าสุพลไปไวหาไว
ทั้งแลนทั้งนั้นเลยเอิ้นกันพร้อมเฮาก็เลย
หากันเอิ้นกันอึกกระทึกห้องว่างว่าง
มาหาลำเขาเจ้าอัน
นี่ถ้าเฮาวนกลับคืนเนาะ
วนกลับคืน
วนมวนอันสุพลหาแล้วแหละ
คนน่ะลงทางเซ
ลงเซเพิ่นเฮาหาวนกลับมองมันชาวบ้านเพิ่นหาก่อนเฮา ก็เต็มแล้วนี่นะเอิ้นว่าเต็มแล้ว
เต็มเลย
มันคักมันคักเอ้าคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ท่านผู้ชม ผู้ที่เข้ามาชมใหม่ชมเก่าฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ช่วยดันคลิปเนี่ยท่านผู้ชมเอ้ย จังไดก็ถามข่าวถามข่าวบ่าวลาวสาวผู้ไทยบ่าวจอยสาวผู้ไทยเป็นจังไดอยู่นี่มีแห้งบ่ โดนๆจะเห็นลงคลิปเทื่อหนึ่งไปทางใดเพิ่นว่าเนาะ ยังอยู่คือเก่า เฮาก็มีอีกช่องหนึ่งท่านผู้ชม ก็อย่าลืมไป ติดตามตอนนี้เป็นช่องวิถีชีวิต
ชีวิตเนาะ
จอยชนบทลาวท่านผู้ชม ถ้าอยากไปติดตามรับชมก็ได้ท่านผู้ชม เป็นเรื่องราววิถีชีวิตของชาวลาวท่านผู้ชม ออกแนวสารคดีเนาะ ออกแนวแบบวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม ตอนนี้เฮาเร่งช่องตัวนั้นเนาะ ตัวนี้ก็ค่อยๆทยอยลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเนาะ สำหรับคลิปนี้จบไว้ส่ำนี้ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สบายดี
สบายดี พักกันบ่